ครับก็นะครับกลับมานะครับที่ช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับสูตรหวยพารวยนะครับวันนี้ก็สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับ ถึงเวลาแล้ว นะครับเป็นชุดที่รอคอยกันแล้วนะครับ สรุปหวย นะครับงวดวันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชุดบนล่างนะครับฟันคักๆก็คือฟันเน้นๆนั่นเอง ฟันคักๆก็คือฟันเน้นๆนั่นเองนะครับจัดได้จัดเลย นะครับจัดได้จัดเลย ใครที่รอชุดดับนะครับผมอาจจะไม่มีเวลาลงให้เลยนะครับอาจจะไม่มีเวลาลงให้เลยแต่ผมได้ ทำการดับให้เรียบร้อยแล้วตัดให้เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม ก็จะเป็นเลขชุดเน้นนะครับ จะเป็นเลขชุดเน้นให้แล้วนะครับก็จะสรุปกันตรงนี้เลยบนล่าง ใครที่เข้ามาดูแล้วนะครับก็ขอให้จัดตามนี้ อ่ะทีนี้มาดูในชุดส่วนของสามตัวบน นะครับ สามตัวบนนะครับให้ดูกันก่อน เลขทั้งหมดห้าชุดนี้ ให้เน้นกันทุกชุด จะเน้นเป็นพิเศษก็คือศูนย์แปดสี่และศูนย์เจ็ดสอง นะครับศูนย์แปดสี่และศูนย์เจ็ดสองโอกาสที่จะมา สี่แปดศูนย์ สองเจ็ดศูนย์มีหรือจะมาในส่วนของศูนย์เจ็ดสองและศูนย์แปดสี่ ตัวนี้จะเน้นเป็นพิเศษในชุดสามตัว หกหนึ่งเก้า ห้าสองสี่ ห้าสองเก้า ทุกท่านที่ หยุดวันพรุ่งนี้ให้หาซื้อลอตเตอรี่ตามนี้ได้เลย โอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่มีแน่นอน นะครับอ่ะในส่วนของชุดสามตัวบนตรงๆผมอธิบายไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ มาดูในส่วนของ เลขเน้น นะครับ เลขที่ผมตัดให้เรียบร้อยแล้วจะอยู่ ในนี้ เป็นชุดเน้นที่สุดบนล่าง มาชุดใดชุดหนึ่งโอกาสที่จะมานี่มีแน่นอน นะครับมีแน่นอน วงกลมสีแดง วงกลมสีแดงคือชุดเน้นบนล่าง นะครับ คือชุดเน้นบนล่าง สอง สี่ หก หกชุดตรง เน้นได้เน้นเลย นะครับ เน้นได้เน้นเลยนะครับท่านผู้ชม ใครที่เน้นได้ ให้เน้นเลย ตัวเลขทั้งหมดเนี่ย ที่ฝงวงกลมไว้เนี่ยต้องมีมาไม่บนก็ล่าง นะครับต้องมีให้เห็นนะครับ ต้องมีให้เห็นแน่นอน นะครับออกช่องสรุปแบบนี้กันเลย นะครับออกช่องสรุปแบบนี้กันเลย นะครับงวดนี้ เน้นได้เน้นเลยวงกลมสีแดง นะครับส่วนตัวที่เหลือก็จะเป็นหนึ่งสี่สี่ศูนย์ เจ็ดสามและสองสาม ไม่ใช่ว่าที่ผมไม่วงกลมให้เนี่ยจะไม่เล่นเลยนะครับ เพราะตัวเลขทั้งหมดเนี่ย ผมตัดดับออกให้เรียบร้อยคัดเป็นพิเศษมาเรียบร้อยแล้ว นะครับคัดเป็นพิเศษมาให้เรียบร้อยแล้วโค้งสุดท้ายแล้วนะครับผม ดับล่างฟันธงไปเลยดับหก ดับหกนะครับดับล่าง ผมฟันไปได้เลย ตัดไปทิ้งไป ล่างไม่มีหก โอกาสบนนะครับ โอกาสบนนะครับให้เล็งไว้ที่แปด หนึ่ง แปดกับหนึ่งกับเก้าต้องมีติดมาแน่นอนหนึ่งตัว บน ส่วนล่างให้มองไปที่สองกับเจ็ด นะครับ โอกาสที่จะมานี่ครับเน้นให้เลยวงกลมสีแดงเป็นเลขทั้งหมดหกชุดตรงที่ผมเน้นให้ เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตรงนี้นะครับใครที่ เข้ามาชมเลขเด็ดแอดเปิลนะครับสูตรหวยพารวยวันนี้ก็ ติดตาม นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามไม่ว่าจะทางเป็นกลุ่มนะครับ กลุ่มเฟซนะครับแล้วก็กลุ่มไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นทางใครที่ได้เบอร์ติดต่อไปนะครับ สามงวดติด งวดที่สี่ก็มาลุ้นกันว่างวดนี้จะเป็นยังไง นะครับขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงเฮงภาวนาขอให้ทุกท่านที่ติดตามแอดเปิลนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับสมดั่งใจปรารถนา คลิปนี้ เป็นคลิปที่จะสรุปบนร่างให้เรียบร้อยเน้นวงกลมสีแดงนะครับเน้นวงกลมสีแดงฟันคักคักฟันคักคักพี่น้องเอ้ยได้มาให้เรียบร้อยแล้ว ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดี นะครับขอให้ทุกท่านโชคดี นะครับแล้วเราจะกลับมา วันที่หนึ่งหลังหวยออก แล้วเรามาแสดงความยินดีไปด้วยกัน นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ Apple ต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับจะเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดและกดติดตามผมไว้ได้เลย นะครับเราจะมาเฮกันหลังหวยออกสำหรับวันนี้ Apple ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม